ก็สืบเนื่องมาจากสำนักงานปปท.ก็มีระเบียบนะคะมีกฎหมายใหม่ของสำนักงานปปท.นะคะซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะแล้วก็มีผลบังคับใช้นะคะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะขออนุญาตนำเรียนในสาระสำคัญนะคะในกฎหมายฉบับนี้นะคะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะคะได้ระบุบทบาทอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปท.นะคะโดยเพิ่มอำนาจนะคะให้สำนักงานปปท.เนี่ยนะคะมีอำนาจในเรื่องของการกระทำนะคะในเรื่องของความประพฤติมิชอบนะคะของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยนะคะสำนักงานปปท.เนี่ยนะคะไม่ได้มีกฎหมายตัวนี้เนี่ยนะคะรองรับเอาไว้ในเรื่องของภารกิจนะคะ ตอนนี้เนี่ยปปท.นะคะได้ทำเรื่องของ ประพฤติมิชอบนะคะประพฤติมิชอบเนี่ยก็คือการกระทำหรือละเว้นการกระทำอันเป็นความผิดทางวินัยของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะทุกเรื่องนะคะที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทุจริตนะคะต่อหน้าที่นะคะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประพฤติมิชอบนะคะซึ่งในกฎหมายของปปท.เนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะคะ มาตรา 3นะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเราระบุเอาไว้นะคะซึ่งผู้บริหารระดับสูงนะคะก็รวมอยู่ในมาตรา 3 นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญนะคะในเรื่องของกฎหมายใหม่นะคะที่จะนำเสนอในที่ประชุมเนี่ยเรามีมาตรการพิเศษในการคุ้มครองนะคะกรณีที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งการให้กระทำผิดนะคะก็จะเป็นมาตรา 57/1 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับกฎหมายของปปช.นะคะมาตรา 12134 นะคะตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานปปท.เนี่ยก็ได้คุ้มครองแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่ให้โต้แย้งนะคะทบทวนคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะคะกรณีที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้กระทำความผิดอันนี้เน้นนะคะในเรื่องของสั่งให้กระทำความผิดนะคะก็จะเข้ามาตรา 57/1 นะคะผลก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นนะคะไม่ต้องรับโทษนะคะแต่ว่าต้องแจ้งให้คณะกรรมการปปท.ทราบนะคะภายใน30 วันนะคะ แล้วก็อีกมาตราหนึ่งนะคะเป็นมาตรการพิเศษนะคะในการให้ความเป็นธรรมนะคะกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยกระทำไปโดยสุจริตนะคะเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะคะอันนี้ก็จะเป็นมาตรา 58/1 วรรค 2นะคะก็ให้คณะกรรมการปปท.มีอำนาจนะคะในเรื่องของ กรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยกระทำไปโดยสุจริตนะคะก็ผลก็คณะกรรมการปปทเนี่ยอาจจะมีความเห็นลงโทษหรือไม่ลงโทษนะคะผู้ถูกกล่าวหาคนนั้นก็ได้นะคะอันนี้เบื้องต้นนะคะขอนำเรียนในที่ประชุมคร่าวๆนะคะแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดนะคะอีกเยอะเลยนะคะในเรื่องของกฎหมายใหม่ของปปทนะคะถ้าเกิดหัวหน้าส่วนราชการท่านใดเนี่ยที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาที่สำนักงานปปทเขต3ได้นะคะหรือว่าติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ขอนำเรียนในที่ประชุมเพื่อทราบค่ะ
ครับขอบคุณมากครับในประเด็นนี้มีท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ หรือสงสัยเพิ่มเกิดได้ตอบหรือชี้แจงได้ ครับถ้าไม่มีนะ